อาเธอร์เพนดรากอนชายชราชาวอังกฤษวัย เจ็ดสิบ ปีอดีตศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ ในกระท่อม หลังเล็กแสนอบอุ่น ที่เต็มไปด้วยหนังสือ และวัตถุโบราณล้ำค่าในหมู่บ้านเล็กๆ อันงดงามราวภาพวาดในเขตคอตโวนเขาเป็นชายร่างผอมสูง ผมสีเทาที่หวีเรียบแปล้มักสวมเสื้อแจ็คเก็ตผ้าทวีตและหมวกทรงแฟลตแคปอาเธอร์เดินกระเพลกเล็กน้อย ซึ่งเป็นผลพวงมาจากอาการบาดเจ็บในอดีต ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อสี่ปี ก่อนทิ้งให้เขาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และเงียบเหงาลูกๆของอาเธอร์ต่างก็แยกย้ายไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ ทิ้งให้ชายชราใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังกับความทรงจำเก่าๆวันนี้ก็เหมือนเช่นทุกวันที่อาเธอร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ ในสวนอหลังบ้านเขากำลังดูแลสวนกุหลาบที่เขารักอย่างทนุถนอมพลางฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีแต่อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอาเธอร์ลื่นล้มลงบนพื้นหญ้าชื้นแฉะ ร่างของเขากระแทกพื้นอย่างแรงจนเจ็บแปลบไปทั้งสะโพกชายชราพยายามลุกขึ้นยืนแต่ความเจ็บปวดก็แล่นปราดขึ้นมาจนเขาต้องนิ้วหน้าด้วยความทรมาน โอ้ย อาเธอร์ร้องออกมาเสียงดังพยายามขยับตัวแต่ก็ไม่เป็นผลความเจ็บปวดที่สะโพกทำให้เขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ชายชราเริ่มรู้สึกกังวลเขาอยู่คนเดียวในบ้านและไม่มีใครอยู่ใกล้ๆที่จะช่วยเหลือเขาได้เลยใครก็ได้ช่วยด้วย อาเธอร์ตะโกนออกไปสุดเสียง แต่เสียงของเขาก็แผ่วเบาเกินกว่าจะไปถึงหูของใครในขณะที่อาเธอร์กำลังสิ้นหวังนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาพร้อมกับเสียงหวานใสที่เอ่ยถามอย่างห่วงใยคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อาเธอร์เงยหน้าขึ้นมองตามเสียงก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอคืออากินีเวียลอเรนหญิงวัย หกสิบห้า ปีอดีตพยาบาลที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆไม่ไกลจากกระท่อมของอาเธอร์กีนีเวียเป็นหญิงที่ดูสง่างาม เธอมีผมสีน้ำตาลแดงหยักศกยาวประบ่าแซมด้วยสีเทาดวงตาสีฟ้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเธอมักจะสวมชุดเดรสลายดอกไม้และเสื้อคลุมคาร์ดิแกนกีนีเวียชื่นชอบการจัดสวนและทำงานในชุมชนเธอมักจะเดินผ่านกระท่อมของอาเธอร์เป็นประจำวันนี้ก็เช่นกันเธอกำลังเดินทางไปที่ศูนย์ชุมชนแต่เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเธอจึงรีบวิ่งมาดูฉันได้ยินเสียงคุณร้องค่ะกีนีเวียพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความห่วงใย เกิดอะไรขึ้นคะผมล้มอาเธอร์ตอบเสียงแผ่วแล้วก็ลุกไม่ขึ้นเลยกีนีเวียรีบนั่งยองๆลงข้างๆชายชราและสำรวจอาการบาดเจ็บของเขาอย่างรวดเร็วเธอใช้มือคลำเบาๆที่สะโพกของอาเธอร์และถามว่าตรงนี้เจ็บไหมคะอึกครับอาเธอร์ตอบรู้สึกเจ็บแปลบเมื่อกีนีเวียสัมผัสโดนบริเวณที่บาดเจ็บดูเหมือนว่าคุณจะสะโพกกระแทกอย่างแรงนะคะกีนีเวียพูดพลางขมวดคิ้วฉันว่าเราต้องพาคุณ กลับเข้าไปในบ้านก่อนเธอพยายามประคองอาเธอร์ให้ลุกขึ้น แต่ชายชราก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดไม่ไหวผมเจ็บเกินกว่าจะลุกไหวกีนีเวียครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าไม่เป็นไรค่ะฉันจะช่วยพยุงคุณเองเธอค่อยๆสอดแขนโอบรอบเอวของอาเธอร์อย่างระมัดระวังและใช้แรงทั้งหมดที่มีพยุงร่างของชายชราให้ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆค่อยๆนะคะกีนีเวียพูดปลอบฉันจะช่วยคุณเอง อาเธอร์รู้สึกซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือของหญิงสาวเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืนขึ้นแม้จะเจ็บปวดมากก็ตามในที่สุดทั้งสองก็สามารถกลับเข้าไปในบ้านได้สำเร็จกินีเวียประคองอาเธอร์ไปนั่งพักบนโซฟาตัวนุ่มในห้องนั่งเล่นคุณรออยู่ตรงนี้นะคะเธอบอกกับเขาฉันจะไปเอาน้ำมาให้ดื่มกีนีเวียเดินหายเข้าไปในครัวและกลับออกมาพร้อมกับน้ำดื่มหนึ่งแก้วเธอยื่นแก้วน้ำให้อาเธอร์และช่วยประคองให้เขาดื่มจนหมด ขอบคุณมากนะคุณลอเรนซ์อาเธอร์พูดด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ไม่เป็นไรค่ะคุณเพนดรากอน กีนีเวียตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันยินดีช่วยเหลือค่ะ หลังจากนั้นกีนีเวียก็เริ่มลงมือปฐมพยาบาลให้อาเธอร์อย่างคล่องแคล่วเธอใช้ผ้าชุบน้ำเย็นประคบบริเวณที่บาดเจ็บ และพันผ้าพันแผลไว้รอบสะโพกของเขาอย่างแน่นหนา ฉันคิดว่าคุณควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรหักนะคะ กีนีเวียแนะนำ แต่ตอนนี้ คุณควรพักผ่อนและประคบเย็นบริเวณที่บาดเจ็บบ่อยๆ ขอบคุณอีกครั้งนะ อาเธอร์กล่าว ผมไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่ได้คุณช่วย อย่าคิดมากเลยค่ะ กีนีเวียตอบ ฉันเองก็เป็นพยาบาลมาก่อนการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ฉันถนัดอยู่แล้ว หลังจากนั้นกีนีเวียก็อยู่ดูแล อาเธอร์ตลอดทั้งบ่ายเธอช่วยเขาทำอาหารกลางวันง่ายๆ และชวนเขาคุยเรื่องสัพเพเหระ อาเธอร์รู้สึกประทับใจในความใจดีและความเอาใจใส่ของกีนีเวีย เขาพบว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักและมีเสน่ห์อย่างมากทั้งสองคุยกันถูกคอและหัวเราะกันอย่างสนุกสนานอาเธอร์รู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกมีความสุขและไม่โดดเดี่ยวยวอเมื่อถึงเวลาเย็นกีนีเวียก็ขอตัวกลับบ้านฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะคะเธอกล่าวแต่ฉันจะแวะมาเยี่ยมคุณอีกในวันพรุ่งนี้ขอบคุณมากนะคุณลอเรนซ์อาเธอร์พูด ผมซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือของคุณมากจริงๆด้วยความยินดีค่ะคุณเพนดรากอนกีนีเวียตอบพร้อมรอยยิ้มฉันเองก็มีความสุขที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน หลังจากกินีเวียกลับไปแล้วอาเธอร์ก็นั่งคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขารู้สึกพิเศษบางอย่างกับกีนีเวียเธอไม่เพียงแต่ ช่วยเหลือเขาในยามยากลำบากแต่เธอยังทำให้เขารู้สึกมีความสุขและมีชีวิตชีวาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น กีนีเวียก็มาเยี่ยมอาเธอร์ตามที่สัญญาไว้เธอช่วยเขาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเช่นอาบน้ำแต่งตัวและรับประทานอาหารอาเธอร์รู้สึกเกรงใจที่ต้องรบกวนกีนีเวียแต่เธอก็ยืนยันว่าเธอเต็มใจช่วยเหลืออย่าเกรงใจไปเลยค่ะคุณเพนดรากอนเธอบอกฉันมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคุณในขณะที่กีนีเวียกำลังช่วยอาเธอร์ อาบน้ำเธอก็สังเกตเห็นว่าเขามีสีหน้าลำบากใจคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะเธอถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าไม่มีอะไรหรอกอาเธอร์ตอบแต่กีนีเวียรู้ดีว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างคุณไม่ต้องอายฉันหรอกนะคะเธอกระซิบฉันเป็นพยาบาลมาก่อน ฉันเห็นอะไรมาเยอะแล้วอาเธอร์ถอนหายใจยาวก่อนจะพูดว่าผมแค่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนิดหน่อยกีนีเวียเข้าใจความรู้สึกของอาเธอร์ในทันที เธอจึงพยายามช่วยเขาให้ผ่อนคลายมากที่สุดไม่ต้องกังวลนะคะเธอกล่าวฉันจะช่วยคุณเอง กีนีเวียช่วยอาเธอร์อาบน้ำอย่างอ่อนโยนและทนุถนอมเธอสัมผัสร่างกายของเขาอย่างแผ่วเบา และระมัดระวังไม่ให้เขารู้สึกเจ็บอาเธอร์รู้สึกซาบซึ้งใจในความเอาใจใส่ของกีนีเวียเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครสักคนมาดูแลเขาดีขนาดนี้หลังจากอาบน้ำเสร็จกีนีเวียก็ช่วยอาเธอร์แต่งตัวเธอสวมเสื้อผ้าให้เขาอย่างเบามือและคอยถามไถ่ว่าเขารู้สึกอึดอัดหรือไม่ขอบคุณมากนะคุณลอเรนซ์ อาเธอร์พูดด้วยความรู้สึกขอบคุณผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีแค่คุณหายดีฉันก็ดีใจแล้วค่ะกีนีเวียตอบพร้อมรอยยิ้มตอนนี้คุณควรพักผ่อนเยอะๆนะคะอาเธอร์พยักหน้าและเอนตัวลงนอนบนเตียงกีนีเวียห่มผ้าให้เขาและนั่งลงข้างๆเตียงฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่าคุณจะหลับนะคะเธอกล่าวอาเธอร์รู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เขามองหน้ากีนีเวียและยิ้มให้เธอขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเขาพูดคุณเป็นคนดีจริงๆคุณเองก็เป็นคนดีเหมือนกันค่ะคุณเพนดรากอนกีนีเวียตอบฉันดีใจที่ได้รู้จักคุณทั้งสองสบตากันครู่หนึ่งก่อนที่อาเธอร์จะค่อยๆหลับตาลงกีนีเวียนั่งมองอาเธอร์หลับไหลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นและเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆตลอดหลายวันที่ผ่านมากีนีเวียยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนและ คอยดูแลอาเธอร์อย่างสม่ำเสมอเธอช่วยเขาทำอาหารทำความสะอาดบ้านและพาเขาออกไปเดินเล่นในสวนบ้างในบางครั้งความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนาลึกซึ้งยิ่งขึ้นพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นพูดคุยกันในหลายๆเรื่องและต่างก็รู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กันอาเธอร์พบว่าตัวเองเริ่มหลงใหลในตัวกีนีเวียมากขึ้นเรื่อยๆเขาชอบรอยยิ้มที่สดใสเสียงหัวเราะที่ร่าเริงและความใจดีที่เธอมีให้กับทุกคน ส่วนกีนีเวียเองก็ รู้สึกผูกพันกับอาเธอร์เช่นกันเธอชื่นชมในความเฉลียวฉลาดความอ่อนโยนและอารมณ์ขันของเขาทั้งสองต่างก็เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งจิบชาด้วยกันในสวนหลังบ้านมาการเร็ตเพื่อนบ้านผู้ช่างสงสัยและแอบสอดรู้สอดเห็นในบางครั้งก็เดินเข้ามาทักทายมาการเร็ตเป็นหญิงวัยห้าสิบปลายๆที่คอยจับตามองความเป็นไปในหมู่บ้าน และเธอก็สังเกตเห็นว่ากีนีเวียมาเยี่ยมอาเธอร์บ่อยๆสวัสดีจ้าอาเธอร์กีนีเวียมาการเร็ตทักทายด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนจะประชดประชันเล็กน้อยฉันเห็นคุณสองคนอยู่ด้วยยอกันบ่อยๆนะช่วงนี้สวัสดีจ้ามาการเร็ตกีนีเวียตอบอย่างสุภาพฉันก็แค่มาช่วยดูแลคุณอาเธอร์นะเขาเพิ่งหกล้มอ๋อเหรอมาการเร็ตพูดพลางเลิกคิ้วก็ดีแล้วล่ะที่มีคนคอยดูแลแต่ฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ไม่มีอะไรต้องสงสัยหรอกจ้ามาการเร็ต อาเธอร์รีบพูดขัดขึ้นกีนีเวียเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและเธอก็มีน้ำใจมากที่มาช่วยเหลือฉันนอฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่จ๊ะมาการเร็ตตอบฉันก็แค่เป็นห่วงหลังจากนั้นมาการเร็ตก็ชวนคุยเรื่องสัพเพเหระอีกสองสามประโยคก่อนจะขอตัวกลับไปอาเธอร์ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อเธอจากไปผมขอโทษสำหรับมาการเร็ตนะอาเธอร์พูดกับกีนีเวีย เธอชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปทั่วไม่เป็นไรหรอกค่ะกีนีเวียตอบฉันชินแล้วล่ะแต่ผมก็ไม่อยากให้คุณต้องมาเดือดร้อนเพราะผมอาเธอร์กล่าวฉันไม่เดือดร้อนหรอกค่ะกีนีเวียตอบฉันเต็มใจช่วยคุณแต่คนอื่นอาจจะมองไม่ดีอาเธอร์ยังคงกังวลช่างงอพวกเขาเถอะค่ะกีนีเวียพูดฉันไม่สนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไงแต่ผมแคร์อาเธอร์พูดเสียงแผ่วผมแคร์ความรู้สึกของคุณ กีนีเวียมองหน้าอาเธอร์ด้วยความประหลาดใจเธอไม่คิดว่าเขาจะพูดอะไรแบบนี้คุณเพนดรากอนผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆอาเธอร์พูดต่อแต่ผมคิดว่าผมชอบคุณนะคุณลอเรนซ์กีนีเวียอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมาฉันเองก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะคุณเพนดรากอนเธอกล่าวฉันชอบคุณมากทั้งสองสบตากันและยิ้มให้กันความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเอ่อล้นออกมาอย่างห้ามไม่อยู่อาเธอร์ค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสมือของกีนีเวียและทั้งสองก็กุมมือกันไว้แน่นความอบอุ่นจากมือของอีกฝ่ายส่งผ่านไปถึงหัวใจของทั้งสองคนบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและเสียงลมพัดใบไม้ไหวเท่านั้นผมรู้ว่าเราอายุมากแล้วอาเธอร์พูดขึ้นทำลายความเงียบและผมก็รู้ว่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสม แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกแบบนี้ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกันค่ะกีนีเวียตอบ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้ ผมเองก็เหมือนกันอาเธอร์กล่าวแต่พอผมได้พบกับคุณทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฉันดีใจที่คุณรู้สึกแบบนั้นกีนีเวียพูดเพราะฉันเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน ทั้งสองยิ้มให้กันอีกครั้งและในครั้งนี้รอยยิ้มของทั้งสองก็เต็มไปด้วยความรักและความหวังวันหนึ่งขณะที่กีนีเวียกำลังช่วยอาเธอร์เปลี่ยนเสื้อผ้า เธอก็สังเกตเห็นว่าเขากำลังมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะเธอถามด้วยความสงสัยเปล่าไม่มีอะไรหรอก อาเธอร์ตอบแต่กีนีเวียรู้ดีว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างคุณไม่ต้องปิดบังฉันหรอกนะคะเธอกระซิบเราสนิทกันมากแล้วนะ อาเธอร์ถอนหายใจยาวก่อนจะพูดว่าผมแค่คิดถึงสัมผัสของคุณกีนีเวียเข้าใจความรู้สึกของอาเธอร์ในทันทีเธอเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ฉันเองก็คิดถึงสัมผัสของคุณเหมือนกันค่ะเธอกล่าวกีนีเวียค่อยๆถอดเสื้อของอาเธอร์ออกและช่วยเขาเปลี่ยนเป็นเสื้อตัวใหม่เธอสัมผัสร่างกายของเขาอย่างแผ่วเบาและระมัดระวัง ไม่ให้เขารู้สึกเจ็บอาเธอร์รู้สึกซาบซึ้งใจในความเอาใจใส่ของกีนีเวียเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครสักคนมาดูแลเขาดีขนาดนี้หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกีนีเวียก็ช่วยพยุงอาเธอร์ไปนั่งที่เก้าอี้ขอบคุณมากนะคุณลอเรนซ์ อาเธอร์พูดด้วยความรู้สึกขอบคุณผมไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงดีแค่คุณหายดีฉันก็ดีใจแล้วค่ะกีนีเวียตอบพร้อมรอยยิ้มตอนนี้คุณควรพักผ่อนเยอะๆนะคะอาเธอร์พยักหน้าและเอนตัวลงนั่งบนเก้าอี้กีนีเวียหยิบผ้าห่มมาคลุมตัวให้เขาและนั่งลงข้างๆฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่าคุณจะหลับนะคะเธอกล่าวอาเธอร์รู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเขามองหน้ากีนีเวียและยิ้มให้เธอขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ เขาพูดคุณเป็นคนดีจริงๆคุณเองก็เป็นคนดีเหมือนกันค่ะคุณเพนดรากอนกีนีเวียตอบฉันดีใจที่ได้รู้จักคุณทั้งสองสบตากันครู่หนึ่งก่อนที่อาเธอร์จะพูดขึ้นว่าผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่ผมคิดถึงคุณมากเลยนะฉันเองก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะกีนีเวียตอบฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาทั้งสองยิ้มให้กันอีกครั้งและในครั้งนี้รอยยิ้มของทั้งสองก็เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาอาเธอร์ค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของกีนีเวียและทั้งสองก็จ้องมองกันและกันอย่างลึกซึ้งริมฝีปากของทั้งสองค่อยๆเคลื่อนเข้าหากันอย่างช้าๆและในที่สุดก็ประกบกันอย่างดูดื่มจูบแรกของทั้งสองเต็มไปด้วย ความอ่อนโยนและความโหยหาทั้งสองจูบกันอยู่นานราวกับจะชดเชยเวลาที่เสียไปในค่ำคืนหนึ่ง หลังจากที่กีนีเวียช่วยอาเธอร์เข้านอนแล้วเธอก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแต่อาเธอร์กลับเลยรั้งเธอไว้คุณลอเรนซ์ คืนนี้คุณจะอยู่กับผมได้ไหม เขาถามเสียงของเขาแหบพร่าและเต็มไปด้วยความปรารถนากีนีเวียชะงักไปครู่หนึ่ง เธอรู้ดีว่าการอยู่ต่อหมายถึงอะไร แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองได้เช่นกันฉันกีนีเวียลังเลฉันไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่าได้โปรดเถอะ อาเธอร์อ้อนวอนผมไม่อยากอยู่คนเดียวกีนีเวียมองเข้าไปในดวงตาของอาเธอร์ และเห็นความจริงใจในแววตาของเขา เธอรู้ว่าเธอเองก็ต้องการเขาเช่นกันก็ได้เธอกระซิบฉันจะอยู่กับคุณรอยยิ้มแห่งความดีใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอาเธอร์เขาดึงกีนีเวียเข้ามากอดและจูบเธออย่างดูดดื่มอีกครั้งคืนนั้นทั้งสองนอนเคียงข้างกัน บนเตียงของอาเธอร์พวกเขากอดกันและจูบกันอย่างเนิ่นนานสัมผัสของกันและกัน ทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอาเธอร์และกีนีเวียต่างก็รู้ดีว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่พิเศษ ทั้งสองต่างก็เคยผ่านความเจ็บปวดและความเหงามามากพอแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้พบความรักและความสุขที่แท้จริงในอ้อมกอดของกันและกันในช่วงเวลานั้นชาบุตรชายของกินีเวียได้โทรมาหากินีเวียเพื่อแจ้งว่า เขาวางแผนจะมาเยี่ยมเธอในเร็วๆนี้ทำให้กินีเวียลังเลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับอาเธอร์เธอรู้สึกผิด ที่ใช้เวลากับอาเธอร์แทนที่จะเตรียมตัวสำหรับการมาเยือนของชาวอย่างไรก็ตาม อาเธอร์ที่ได้รับกำลังใจจากความรู้สึกใหม่ๆของเขาจึงตัดสินใจเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขากับมาการเร็ต และชาวบ้านคนอื่นๆอย่างเปิดเผยหลังจากค่ำคืนแห่งความใกล้ชิดนั้นความสัมพันธ์ระหว่างอาเธอร์และกีนีเวียก็ ยิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้นพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและต่างก็รู้สึกมีความสุขและเติมเต็มอาเธอร์รู้สึกขอบคุณกีนีเวียที่เข้ามาในชีวิตของเขาเธอไม่เพียงแต่ช่วยให้เขารักษาอาการบาดเจ็บ แต่เธอยังทำให้เขากลับมามีความสุขและมีชีวิตชีวาอีกครั้งส่วนกีนีเวียเองก็รู้สึกขอบคุณอาเธอร์เช่นกันเขาทำให้เธอรู้สึกเป็นที่รักและมีคุณค่าเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับความรักอีกครั้งในวัยนี้แต่อาเธอร์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทั้งสองตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันพวกเขาไม่สนใจสายตาของคนอื่น และเลือกที่จะทำตามหัวใจของตัวเอง อาเธอร์แนะนำกีนีเวียให้รู้จักกับลูกๆของเขาและพวกเขาก็ยินดีที่ได้เห็นพ่อมีความสุขอีกครั้งส่วนกีนีเวียก็แนะนำอาเธอร์ให้รู้จักกับเพื่อนๆของเธอและพวกเขาก็ดีใจที่เห็นเธอมีความสุขเช่นกันทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขาใช้เวลาร่วมกันเดินเล่นในสวน อ่านหนังสือดูหนังและพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายอาเธอร์และกีนีเวียต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกัน ทั้งสองต่างก็เคยผ่านความเจ็บปวดและความเหงามามากพอแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็ได้พบความรักและความสุขที่แท้จริงในอ้อมกอดของกันและกันทั้งสองสัญญากันว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามความรักของอาเธอร์และกีนีเวียเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักสามารถ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นทั้งสองต่างก็เคยผ่านความเจ็บปวดและความเหงามามากพอแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เคยหมดหวังในความรัก และในที่สุด พวกเขาก็ได้พบกัน และเติมเต็มชีวิตของกันและกันความรักของทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้น ไม่มีขอบเขตหรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น หลายเดือนหลังจากที่อาเธอร์หายดีแล้ว เขาและกีนีวียังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบแห่งนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองเบ่งบานและมั่นคงยิ่งขึ้น พวกเขาใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นในสวน อ่านหนังสือ ทำอาหาร หรือเพียงแค่นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตทั้งสองต่างก็เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันอาเธอร์รู้สึกขอบคุณกีนีเวียที่ เข้ามาในชีวิตของเขาเธอทำให้เขากลับมามีความสุข และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ส่วนกีนีเวียเองก็รู้สึกขอบคุณอาเธอร์เช่นกันเขาทำให้เธอรู้สึกเป็นที่รัก และมีคุณค่า ทั้งสองต่างก็รู้ดีว่าพวกเขาโชคดีมากที่ได้พบกันวันหนึ่ง ขณะที่อาเธอร์และกีนีเวียกำลังเดินเล่นในสวนสาธารณะพวกเขาก็พบกับมาการเร็ตเพื่อนบ้านผู้ช่างสงสัย และแอบสอดรู้สอได้เห็นมาการเร็ตสังเกตเห็นว่าทั้งสองดูมีความสุข และสนิทสนมกันมากขึ้นเธอจึงอดไม่ได้ที่จะเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้าอาเธอร์กีนีเวีย มาการเร็ตทักทายด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปจากเดิม ดูพวกคุณสองคนมีความสุขกันจังเลยนะ สวัสดีจ้า มาการเร็ต กีนีเวียตอบด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้วล่ะพวกเรามีความสุขกันมาก ฉันดีใจด้วยจริงๆนะ มาการเร็ตกล่าว ตอนแรกฉันก็แอบกังวลอยู่หรอก แต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าพวกคุณเหมาะสมกันมาก ขอบคุณนะมาการเร็ต อาเธอร์พูด ผมดีใจที่คุณเข้าใจ ฉันต้องยอมรับว่าตอนแรกฉันคิดผิดไป มาการเร็ตยอมรับ ฉันคิดว่าคนอายุมากอย่างพวกคุณไม่น่าจะมีความรักแบบนี้ได้อีกแล้ว แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด ความรักเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและกับใครก็ได้ ถูกต้องแล้วละมาการเร็ต กีนีเวียพูด ความรักไม่มีขอบเขตหรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ฉันดีใจที่ได้เห็นพวกคุณมีความสุขนะ มาการเร็ตกล่าว ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆตลอดไป ขอบคุณมากจ้า อาเธอร์และกีนีเวียพูดพร้อมกันทั้งสองยิ้มให้มาการเร็ต และเดินจากไปมาการเร็ตมองตามหลังทั้งสองไปด้วยความรู้สึกยินดี เธอดีใจที่ทั้งสองมีความสุข และเธอก็ได้เรียนรู้ว่าความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและกับใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนอายุเท่าไหร่ก็ตามหลายปีผ่านไปอาเธอร์และกีนีเวียยังคงรักกันและดูแลกันอย่างดีพวกเขาใช้ชีวิต ยังมีความสุขในกระท่อมหลังเล็กก่อกอของอาเธอร์และกลายเป็นคู่รักที่เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้านเรื่องราวความรักของทั้งสองเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีขอบเขตหรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นอยู่มาวันหนึ่งชาวบุตรชายของกีนีเวียได้เดินทางมาเยี่ยมเธอพร้อมกับครอบครัวของเขากีนีเวียรู้สึกกอตื่นเต้นมากที่จะได้พบกับลูกชายและ ครอบครัวของเขาเธอแนะนำให้พวกเขารู้จักกับอาเธอร์และทุกคนก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีชาวรู้สึกยินดีที่เห็นแม่ของเขามีความสุขอีกครั้งและเขาก็รู้สึกขอบคุณอาเธอร์ที่คอยดูแลแม่ของเขาเป็นอย่างดี อาเธอร์ กีนีเวียชาวและครอบครัวของเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านและรับประทานอาหารรวมกันชาวและครอบครัวพักอยู่กับ กีนีเวียและอาเธอร์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ก่อนจะเดินทางกลับทุกคนต่างก็รู้สึกเศร้าที่ต้องจากกันแต่พวกเขาก็สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมอีกในเร็วๆนี้หลังจากที่ชาวและครอบครัวกลับไปแล้วอาเธอร์และกีนีเวียก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ พวกเขายังคงรักกันและดูแลกันอย่างดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในกระท่อมหลังเล็กๆของอาเธอร์เรื่องราวความรักของอาเธอร์และ กีนีเวียเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายและเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นอายุความแตกต่างหรือความคิดเห็นของคนอื่นความรักของทั้งสองเป็นสิ่งสวยงามและล้ำค่าและมันจะคงอยู่ตลอดไป เรื่องราวความรักของอาเธอร์และกีนีเวียสอนให้เรารู้ว่าความรักนั้นไม่มีขอบเขต และไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุความแตกต่างหรือความคิดเห็นของคนอื่นความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับทุกคน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับและเรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเหมือนกับที่อาเธอร์และกีนีเวียได้แสดงให้เห็นความรักของพวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นอายุที่มากขึ้นหรือคำพูดของคนรอบข้างพวกเขาเลือกที่จะทำตามหัวใจของตัวเองและนั่นคือสิ่ง ที่ทำให้พวกเขามีความสุขอย่างแท้จริงดังนั้นหากคุณกำลังมองหาความรักจงอย่ากลัวที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆอย่ากลัวที่จะรักและอย่าปล่อยให้อายุหรือความคิดเห็นของคนอื่นมาเป็นอุปสรรคใน การตามหาความสุขของคุณเองจงเชื่อมั่นในหัวใจของคุณและทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจ เพราะความรักที่แท้จริงนั้นคุ้มค่าแก่การรอคอยเสมอ นอกจากนี้เรื่องราวของอาเธอร์และกีนีเวีย ยังสอนให้เรารู้ว่าความสุขในชีวิตนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือสถานะใดๆแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราเลือกที่จะใช้ชีวิต อย่างไรต่างหากแม้อาเธอร์และกีนีเวียจะอายุมากแล้วแต่พวกเขาก็ยังสามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยการเปิดใจรับความรักครั้งใหม่และใช้ชีวิต อย่างมีความหมายในทุกๆวัน ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามจงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและทำในสิ่งที่คุณรักเพราะชีวิตนั้น สั้นเกินกว่าจะจมอยู่กับความทุกข์และความเสียใจอย่าปละล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและทำตามหัวใจของคุณเองสุดท้ายนี้เรื่องราวของอาเธอร์และกีนีเวียเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักและความสุขนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและกับใครก็ได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือผ่านอะไรมาในชีวิตจงอย่าหมดหวังในความรักและจงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้พบกับความรักที่แท้จริงเหมือนกับที่อาเธอร์และกีนีเวียได้พบ กันความรักของพวกเขาสวยงามบริสุทธิ์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายจงเปิดใจรับความรักและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะความรักคือสิ่ง สวยงามที่สุดในชีวิต